สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เราจะพากันท่องโลกวรรณคดีไปกับครูเหมียวค่ะ ครูเหมียวจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้และจดจำเทคนิคในการจดจำวรรณคดีให้ง่ายเข้านะคะ วรรณคดีที่คุณครูจะพาเด็กๆ มารู้จักในวันนี้ก็คือเรื่องของโคลงโลกนิติค่ะ มาลองดูเทคนิคกันเลยดีกว่าค่ะ คราวนี้นะคะ เราจะมาสรุปโคลงโลกนิติกันค่ะ ในส่วนของที่มาและความสำคัญของเรื่องค่ะ มาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าเราจะมีเทคนิคอย่างไรในการจำที่มาและความสำคัญของเรื่องได้ทั้งหมด อย่างแรกเลยนะคะ โคลงโลกนิติมีที่มามาจากคัมภีร์โลกนิติ เอ๊ะ คัมภีร์นี้ชื่อเดียวกับชื่อโคลงเลยค่ะ และคัมภีร์ธรรมบท เมื่อเราได้ยินคำว่าโลกนิติและธรรมบท แสดงว่าคัมภีร์เหล่านี้อยู่ในศาสนาพราหมณ์ค่ะ เมื่ออยู่ในศาสนาพราหมณ์ เราก็สามารถอนุมานได้ง่าย ๆ ว่าคัมภีร์เล่มนี้จะต้องแต่งด้วยภาษาบาลีสันสกฤตค่ะ โคลงโลกนิตินี้นะคะ เข้ามาในประเทศไทยตั้งแต่ในสมัยอยุธยาแล้วค่ะ แล้วก็เป็นที่นิยมสืบทอดกันต่อมา แต่ทว่าถูกชำระใหม่ในสมัยรัชกาลที่ 3 ค่ะ โดยผู้ที่ชำระโคลงโลกนิติใหม่นั้นก็คือ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาเดชาดิศรนั่นเองค่ะ โดยแต่งออกมาเป็นโคลงสี่สุภาพนะคะจำนวน 593 บทค่ะ ซึ่งโคลงสี่สุภาพจำนวน 593 บทนี้ล้วนแล้วแต่มีแนวคิดและโครงเรื่องมาจากคัมภีร์โลกนิติหรือโคลงโลกนิติในสมัยก่อนทั้งสิ้นค่ะ สาเหตุที่รัชกาลที่ 3 ให้นำมาชำระใหม่ก็เพื่อให้จารึกเอาไว้ในแผ่นศิลาในวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ทำไมต้องจารึกไว้ในวัด สาเหตุที่ต้องจารึกไว้ในวัดก็คือ เพื่อใช้เป็นสุภาษิตที่สั่งสอนใจประชาชน และให้ประชาชนสามารถเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้นั่นเองค่ะ คราวนี้มาดูในส่วนของเนื้อหากันบ้างดีกว่าค่ะ โคลงโลกนิติมีเนื้อหาใจความสำคัญเป็นเรื่องของการสอนค่ะ เป็นสุภาษิตที่ใช้เป็นคติในทางโลก คติในทางโลกหมายถึงการสอนในเรื่องที่เป็นธรรมดาของโลกใบนี้ หรือสัจธรรมของชีวิตนั่นเองค่ะ ทำให้เรารับรู้เข้าใจถึงธรรมดาของโลก และรู้ว่าควรใช้ชีวิตหรือวางตัวเช่นไรนั่นเองค่ะ ลองมาดูตัวอย่างของโคลงโลกนิติกันบ้างดีกว่านะคะ ตัวอย่างที่คุณครูนำมาให้เด็กๆดูในวันนี้นะคะ ตัวอย่างแรกคือ ห้ามเพลิงไว้อย่าให้มีควัน ห้ามสุริยะแสงจันทร์ส่องไส ห้ามอายุให้หันคืนเล่า ห้ามดังนี้ไว้ได้จึงห้ามนินทา ลองมาดูกันเลยดีกว่านะคะ ในโคลงบทนี้บอกเอาไว้ว่าหากเราสามารถห้ามเพลิงหรือห้ามกองไฟไม่ให้มีควันได้ห้ามไม่ให้พระอาทิตย์หรือพระจันทร์ส่องแสงมาบนโลกใบนี้ หรือห้ามไม่ให้อายุของเราเพิ่มมากขึ้นตามวันคืนที่เปลี่ยนไป เมื่อเราห้ามสามสิ่งนี้ได้เราจึงจะสามารถห้ามไม่ให้คนนินทาซึ่งกันและกันได้ เด็กๆคิดว่าเราห้ามได้ไหมคะ ห้ามไม่ได้แน่นอนเลยดังนั้นการนินทาจึงเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ เมื่อเราได้ยินใครที่นินทาเราหรือคนนินทากันก็จงเข้าใจว่านั่นคือธรรมดาของโลกใบนี้นั่นเองค่ะจนมีคำกล่าวว่าไม่มีใครในโลกที่ไม่ถูกนินทาเลยค่ะ มาดูตัวอย่างต่อมากันดีกว่าค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะก็คือเสียสินสงวนศักดิ์ไว้วงหง เสียศักดิ์สู้ประสงค์สิ่งรู้ เสียรู้เร่งดำรงความสัตย์ไว้นา เสียสัตย์อย่าเสียสู้ชีพมวยมรณา หมายถึงเราจำเป็นจะต้องแลกบางสิ่งบางอย่าง เพื่อรักษาสิ่งที่มีค่ามากกว่าเอาไว้ค่ะ โดยการเปรียบเทียบนี้เราจะเห็นว่าผู้คนจะยอมเสียทรัพย์สินเพื่อรักษาเกียรติยศของวงตระกูลเอาไว้ ยอมเสียซึ่งศักดิ์ศรีหากต้องแลกมาซึ่งความรู้ แต่จงยอมเสียความรู้หรือยอมโง่หากมันต้องแลกมาด้วยความซื่อสัตย์ของตัวเรา และหากจำเป็นจะต้องเสียความสัตย์นั้น อย่าเสียเลยดีกว่า จงรักษาความสัตย์เอาไว้แม้จะต้องแลกด้วยชีวิตก็ตามนั่นหมายความว่าความซื่อสัตย์เป็นคุณธรรมที่ผู้คนทั่วไปให้การเคารพนับถือและยกย่องผู้ที่มีความซื่อสัตย์นั่นเองค่ะ สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นคุณธรรมที่เป็นธรรมดาของโลกใบนี้ด้วย คราวนี้เราจะมาทำความรู้จักกับลักษณะคำประพันธ์ของโคลงโลกนิติกันบ้างค่ะ โคลงโลกนิตินะคะแต่งด้วยคำประพันธ์ประเภทโคลงสี่สุภาพค่ะซึ่งโคลงสี่สุภาพนะคะในหนึ่งบทจะมีทั้งหมด4บาทเลยค่ะซึ่งในแต่ละบาทนะคะก็จะมี2วรรคค่ะ วรรคแรกของทุกบาทจะมีวรรคละ5คำค่ะส่วน บาทที่1บาทที่2และบาทที่3ในวรรคท้ายจะมีวรรคละ2คำค่ะสามารถใส่สร้อยคำสร้อยคำก็คือคำสร้อยที่ใส่เพิ่มขึ้นมาเพื่อความไพเราะสละสลวยมากขึ้นจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้โดยในหนึ่งบทนะคะสามารถใส่คำสร้อยได้2คำคือบาทที่1และบาทที่3ค่ะส่วนบาทที่4มีลักษณะพิเศษคือวรรคที่2จะต้องมี4คำเลยค่ะ คราวนี้นะคะ ลักษณะพิเศษของโคลงสี่สุภาพอีกส่วนหนึ่งค่ะ ก็คือมีการใช้วรรณยุกต์เอกและโทค่ะ บังคับในเรื่องของวรรณยุกต์เอกและโท โดยบังคับวรรณยุกต์ที่เป็นรูปวรรณยุกต์เอกถึง7แห่ง รูปวรรณยุกต์โท4แห่ง ที่คุณครูต้องย้ำว่าเป็นรูปวรรณยุกต์เพราะเราเน้นที่รูปค่ะ จึงเกิดเอกโทษและโทโทษ เอกโทษและโทโทษหมายถึงการใช้รูปวรรณยุกต์เพื่อเปลี่ยนเสียงและเปลี่ยนความหมายของคำเหล่านั้น เพื่อสร้างความไพเราะให้กับคำประพันธ์ของเรา และยังได้ความหมายตามที่กวีต้องการค่ะ เอ๊ะ และเป็นโทษยังไงล่ะ ก็เป็นโทษเมื่อคนรุ่นหลังหรือคนอื่นๆมาอ่านค่ะ เพราะในภาษาไทย รูปวรรณยุกต์เอกและโทสามารถเปลี่ยนความหมายของคำได้ค่ะ ดังนั้นความหมายของคำที่เราแปลจึงอาจแตกต่างกันไป หากเราไม่เข้าใจบริบทของคำที่แท้จริงเหล่านั้น เราจึงเรียกการเปลี่ยนเสียงหรือเปลี่ยนรูปแบบของวรรณยุกต์เพื่อให้สอดคล้องกับลักษณะคำประพันธ์ว่าเอกโทษหรือโทโทษนั่นเองค่ะ คราวนี้นะคะ เราจะมาวิเคราะห์โคลงโลกนิติกันค่ะ โคลงโลกนิตินะคะจะมีคุณค่าที่ให้เราวิเคราะห์ได้ในด้านแรกก็คือด้านเนื้อหาค่ะ ในด้านเนื้อหานะคะโคลงโลกนิติจะสอนเกี่ยวกับธรรมดาของโลกใบนี้ค่ะทำให้เราเข้าใจและรู้จักกับธรรมดาของโลก และรู้ว่าเราควรจะปฏิบัติหรือไม่ควรปฏิบัติเช่นไรนั่นเองค่ะ ในด้านต่อมานะคะ ก็คือในด้านของวรรณศิลป์ค่ะ ในด้านวรรณศิลป์นะคะ ดูความสามารถของกวีค่ะ กวีจะมีการใช้คำน้อยกินความมาก นั่นหมายถึงการใช้คำเพียงไม่กี่คำ แต่สามารถสื่อความหมายได้กว้างมากขึ้น หรือการใช้ความเปรียบที่ทำให้เกิดภาพพจน์ที่ชัดเจน หรือเกิดความรู้สึกแจ่มชัดมากขึ้นสำหรับผู้อ่านนั่นเองค่ะนอกจากนี้ยังใช้คำแล้วเกิดจินตภาพ การใช้คำแล้วเกิดจินตภาพคือเรานึกออกค่ะ พอฟังเสร็จหรืออ่านเสร็จ เราจะรู้ทันทีว่าเขาหมายถึงอะไร ว่าต้องการสื่อถึงเรื่องอะไร นอกจากนี้ยังมีการเล่นคำ เล่นเสียง เล่นสัมผัสด้วยค่ะ คราวนี้นะคะ ด้านต่อไปที่เราจะวิเคราะห์ก็คือคุณค่าในด้านสังคมค่ะ คุณค่าในด้านสังคมหมายถึงโคลงโลกนิติอธิบายให้เรารู้ถึงธรรมชาติของโลกใบนี้ และรู้ว่าสังคมในขณะนั้นมีค่านิยมเช่นไร มีความรู้สึกความคิดอย่างไรกับพฤติกรรมหรือการตัดสินใจของคนในสมัยนั้นทำให้เราเข้าใจวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนในสมัยนั้นได้มากขึ้นด้วยค่ะ เห็นไหมคะ การเรียนรู้วรรณคดีไม่ได้ยากเลยค่ะ แล้วมาพบกันใหม่ครั้งหน้ามารอดูดีกว่าค่ะ ว่าคราวหน้าคุณครูจะพาเด็กๆ มารู้จักกับวรรณคดีเรื่องอะไร และมีเทคนิคอะไรในการจดจำวรรณคดีให้ง่าย เหมือนอย่างโคลงโลกนิติฉบับนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ